อันนี้นะถ้าลักษณะนี้เนี่ยแสแลนฝั่งโน้นเนี่ยกัมพูชา
ค่ะก็
ขยับออกไปจากหน้าแสแลนออกไปอีก 250-300 เมตรถึงจะเป็นดินแดนกัมพูชา แต่กัมพูชาเนี่ยแหมพยายามจะมาส่อง
ประมาณว่าส่องไม่หยุดใช่ไหมแล้วก็
ก่อนหน้านี้เนี่ยขึ้นไปหาพ่อหาแม่เหรอประมาณนั้นอยู่ข้างบนเหรอ
เต้นยั่วซะเลย ค่ะ
ก็ปรากฏว่านี่ปรากฏภาพนี้ นี่ไงน้อง
เราก็เลยเต้นยั่วซะเลยส่องเรานักใช่ไหมเต้นให้ดู
ท่านผู้ชม ประเด็นเรื่องผู้ว่าสระแก้วเป็นอันจบไหม แต่โอ้โหดูเหมือนจะมีปัญหานะเพราะว่าฝั่งกัมพูชาไปเคลมนะ
ใช่แล้วก็
ฝั่งกัมพูชาไปเคลมว่าผู้ว่าสระแก้วยังบอกว่ามันเป็นป่า
ไม่มีเอกสารสิทธิ์สักผืนเดียว ใช่ไหมคะท่านผู้ว่าพูดแบบนั้นแล้วชาวบ้านบอกว่ามันเสียหายเยอะเนื่องถึงแม้ท่านจะมาบอกทีหลังว่าท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนไปแต่ว่าท่านได้พูดต่อคณะทูตอ่ะ
ใช่ IoT
ค่ะ
โดยเฉพาะประเด็นก็คือเหมือนกับว่าผู้ว่าจะคิดว่ามันเป็นเอกสารสิทธิ์ที่หมายถึงโฉนดเท่านั้น
อืม
ไอ้ที่ชาวบ้านมีมาคือนส3 นส2
อืม อืม
ไม่ใช่นส3แล้วก็สค1
อืม
ใช่ไหม ผู้ว่ามาแก้ไขบอกขออภัยขอโทษ แล้วเดี๋ยวให้เอาเอกสารสค1กับนส3ไปที่สำนักงานที่ดินเลย จะดำเนินการออกโฉนดให้ ชาวบ้านก็ตั้งคำถามข้อที่หนึ่ง คือจะมารังวัดได้ไงตอนนี้ มันยังเกิดสถานการณ์อยู่ชาวบ้านยังเข้าไม่ได้เลย แต่ข้อที่สอง ก็ยังมีข้อสงสัยว่าผลกระทบจะเป็นยังไงฝั่งกัมพูชานี่อ้างเลยน้อง อ้างผู้ว่าสระแก้วเลย เมื่อเช้านี้คุณภูมิธรรมว่ายังไงเนี่ย
คุณภูมิธรรมพูดถึงกรณีผู้ว่าสระแก้วค่ะผู้ว่าก็คือผู้ว่าปริญญาโพธิสัตว์นะคะที่บอกต่อหน้าคณะผู้สังเกตการชั่วคราว IoT ว่าบ้านหนองจานที่อำเภอโคกสูงสระแก้วไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นพื้นที่ป่าทั้งหมดและกัมพูชาเอาคำพูดของท่านผู้ว่าเราเนี่ยไปแอบอ้างว่าเนี่ยเห็นไหมผู้ว่ายังบอกเลยว่าไม่ใช่พื้นที่ประเทศไทย
เขาบอกว่าไม่ใช่พื้นที่ไม่ได้มีโฉนดก็ไม่ได้บอกไม่ใช่พื้นที่ไทย
ค่ะ ค่ะแต่กัมพูชาเอาไปอ้างเลย คุณภูมิธรรมบอกอย่าไปกังวลเรื่องนี้ค่ะผู้ว่าก็ได้ชี้แจงแล้วว่ามันเป็นการสื่อสารที่ผิดซึ่งความจริงแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มีหนังสือสค1ความจริงผู้ว่าอาจจะหมายถึงโฉนดเรื่องนี้ความจริงก็คือความจริงจะไปอ้างอย่างไรก็หยิบความจริงขึ้นมาพูดถ้าเรามีโฉนดมีสค1มีหลักฐานไม่ใช่อยู่ๆมันมาสร้างตอนนี้ได้อยู่แล้วไอ้พวกโฉนดพวกสค1อะค่ะดังนั้นอย่าไปเป็นกังวลกับคำพูดหรือการเคลื่อนไหวทางโซเชียล พูดง่ายๆก็คือคุณภูมิธรรมกำลังจะบอกว่าให้ยึดเอาข้อเท็จจริงเอาหลักฐานน่ะไม่ให้ไปยึดที่คำพูดทีนี้แน่นอนมันเป็นการพูดต่อหน้าคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ IoT ใช่ไหมคะมันอาจจะกลายไปเป็นหลักฐานได้ไหมในอนาคตอ่ะคุณภูมิธรรมบอกคือเหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือนจากไทยอะค่ะคุณภูมิธรรมบอกก็จะไปบิดเบือนได้อย่างไรการพูดตรงนั้นทำให้เราเสียประโยชน์ด้วยซ้ำไปแต่เมื่อมันมีหลักฐานมายืนยันแล้วบอกว่าพูดผิดมันก็จบมนุษย์ก็เป็นแบบนั้น
อ่ะ ท่านผู้ชม ขณะที่มาดูกันปิดท้ายกันแล้ว ใจเย็นท่านผู้ชม มีกองทัพไทย ทดสอบโดรนโจมตีฝีมือคนไทย พัฒนาสู่การผลิตเพื่อใช้งานจริง เป็นการทั้งโดรนทิ้งระเบิดและก็โดรนพุ่งชนแบบกามิกาเซ่ รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยพันเอกหญิงฉัตรพีภูลศรี เปิดเผยผลการทดสอบท่านผู้ชม กองทัพไทยจัดการทดสอบขีดความสามารถ โดรนณสนามยิงปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ที่ลพบุรีเป็นการทดสอบเชิงรุก โดรนที่เอามาทดสอบเป็นผลงานวิจัยและพัฒนาโดยกำลังพลของกองทัพไทยจาก3หน่วยงาน
ก็คือโรงเรียนในเรืออากาศค่ะสำนักวิจัยและพัฒนาการทางทหารของกองทัพเรือและกองบัญชาการกองทัพไทย
นั่นแปลว่าผลิตเองใช่ไหม
ค่ะร่วมกับบริษัทเดอะกลจำกัดและทีมอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ทั้งนี้ การทดสอบมีการนำเสนอโดรนโจมตี2รูปแบบ โดรนทิ้งระเบิด
ได้แก่ และโดรนพุ่งชนแบบกามิกาเซ่
ผลการทดสอบยืนยันว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมาก
อยู่ในเกณฑ์ดีมาก ปฏิบัติได้ตามแผน
โดยเฉพาะ
โดรนที่พัฒนาโดยบริษัทเดอะกลนะคะสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ
ไหน
นี่เป๊ะเลย
โอ้ เป๊ะเลยนะ
ค่ะนอกจากนี้ผลงานจากโรงเรียนในเรืออากาศก็สามารถจำลองการโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำค่ะโดรนของสำนักวิจัยและพัฒนาการทางการทหารของกองทัพเรือก็ปฏิบัติตามได้ตามแผนเช่นกันค่ะ หลังจากนี้ก็จะเอาผลการทดสอบไปพัฒนาต่อยอดเพื่อผลิตใช้งานจริงในกองทัพต่อไปนะคะ
อ้าว และ มีเรื่องอยู่ไหนแล้วอ้าวอีกเรื่องหนึ่ง อะไรนะเต้นเต้นอะไรอ่ะยั่ว
เต้นยั่ว
เต้นยั่วอยู่ไหน
อ๋อมีคลิปเพจ Army Military Force ค่ะ
เปิดภาพ
ทหารไทยเต้นยั่ว
ใช่หรือเปล่า อันนี้นะถ้าลักษณะนี้เนี่ยแสแลนฝั่งโน้นเนี่ยกัมพูชา
ค่ะ
ขยับออกไปจากหน้าแสแลนออกไปอีก 250-300 เมตรถึงจะเป็นดินแดนกัมพูชา แต่กัมพูชาเนี่ยแหมพยายามจะมาส่อง
ก็ประมาณว่าส่องไม่หยุดใช่ไหมแล้วก็
ก่อนหน้านี้เนี่ยขึ้นไปหาพ่อหาแม่เหรอประมาณนั้นอยู่ข้างบนเหรอ
เต้นยั่วซะเลย ค่ะ
ก็ปรากฏว่านี่ปรากฏภาพนี้ นี่ไงน้อง
เราก็เลยเต้นยั่วซะเลยส่องเรานักใช่ไหมเต้นให้ดู
เอาเดี๋ยวเปลวอีกเอาเพลงก็มาใช้ไม่ได้ ให้ดูท่าก็พอต้องไปต้องร้องกันล่ะ ฮะ น้อง
ร้องเพลงอะไรคะ
อ้าวร้องสิ
โอ้โห
ดิ้นกันไหมลุงไหม
ถ้าอย่างนี้ได้หลายเพลงเลยนะคะ
เอาเพลงอะไรน้องที่มันเข้าอ่ะพี่ไม่รู้นะ อะไรอ่ะ
ให้คุณผู้ชมบอกมาดีกว่าเพลง
เพลงอะไรดี ฮะ ซองนักใช่ไหม จะได้รู้ว่าทำกันแบบนี้ ยั่วไง หลังจากฝั่งโน้นอาบน้ำยั่วใช่ไหม